ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณหลุยเธอถูกมากตักไม่อั้นห้าสิบเก้าบาทไม่จำกัดเวลาด้วยปังมากไปค่ะอันนี้เป็นน่องใหญ่นะเธอตักข้อมันเธอตีนไก่นี่อันนี้เป็นเอ็นเธอดึงๆเลยดูดิขอแค่กินให้หมดเท่านั้น ดู มา อืม นี่นี่น้ำซุปค่ะ อืม อืม ข้อคือที่สุดเธอมา อืม
ร่อยร่อยเวอร์
เอ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับนูรีอีกแล้วนะคะร้านบุฟเฟ่ที่มีหลายคนมาถ่ายกันเยอะมากเราไม่มาไม่ได้เพราะอยากลองจริงแล้วคุณหลุยเตี๋ยวไก่มะระ บุฟเฟ่นี่เลย ราคาเริ่มราคาตักไม่อั้นห้าสิบเก้าบาทแบบไม่อั้นเธอแล้วจะบอกว่าไม่ใช่ได้แค่แบบข้อได้แค่เลือดนะที่แบบตักไม่อั้นนะเขามีแบบน่องมีตีนไก่มีเอ่อน่องเล็กน่องใหญ่อะไรเต็มไปหมดเลยซึ่งร้านนะคะก็อยู่แถวบางแคก็อยู่ใกล้ๆโลตัสเลยเราสามารถจอดรถตรงโลตัสได้นะคะตรงนี้เดี๋ยวรีขึ้นข้อมูลร้านให้นะคะแล้วก็เวลาเปิดปิดให้ซึ่งร้านนะคะจะเปิดตั้งแต่เวลาประมาณเก้าโมงนะคะเก้าโมงหรือสิบโมงนี่แหละจนถึงประมาณห้าโมงเย็นเลยสั่งเส้นก่อนเธอสั่งเส้นให้คุณแม่ลวกเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะมีเอ่อบริการตรงนี้เลยสามารถตักเองได้หมดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยค่ะ
อยากให้เธอมายุ่มยุ่มหัวใจฉันไปเลยได้ไหมยิ่งฉันได้ใกล้เธอที่ไรทำใจฉันหวั่นไหว
ขออนุญาตใส่แมสก่อนเพื่อความแบบเออสะอาดสะอ้านเนาะมาถึงเราก็สั่งเส้นเลยใช่ไหมคะคุณแม่
สวัสดีค่ะ ลูกค้า
อ่าแม่ค้าพูดน่ารักมากเห็นไหมมาถึงก็สั่งเส้นเลยแม่แนะนำเส้นไหนหนูบ้างอร่อยทุกเส้นใช่ไหม เออ แล้วถ้าหมดแล้วเราสั่งเส้นเติมได้ไหมแม่
เติมได้ตลอดเลย
เติมได้ตลอดนะไม่ว่าจะเส้นหรือไก่นะคะอ่ะงั้นรอบแรกหนูหนูรีขอเป็นเส้นนี้ก่อนเส้นบะหมี่
ได้ค่ะ
เส้นบะหมี่หนึ่งถ้วยค่ะเออเราเส้นอะไรหรือว่าค่อยสั่งเล็กเล็กหนึ่งบะหมี่หนึ่งค่ะแม่ ได้ค่ะแล้วไก่นี่เราตักยังไงคะแม่ ตักได้เลยไม่อั้นเลยทุกอย่างเลยเหรอคะ
ตักได้ตามสบายเลยค่ะ
อันนี้ด้วยเหรอคะ
ได้ทุกอย่างเลยค่ะ กี่รอบก็ได้นะ
แม่อันนี้มันใหญ่มากเลยนะห้าสิบเก้าบาทได้กี่รอบก็ได้เหรอ เธออันนี้คือน่องใช่ไหม น่องใหญ่แล้วก็มีน่องใหญ่แล้วก็มีน่องเล็กเธอ สามารถตักได้แบบไม่อั้นจะกี่น่องก็ได้ห้าสิบเก้าบาทไม่คิดเพิ่มแล้วแล้วมีจำกัดเวลาไหมแม่
ไม่จำกัดเวลาค่ะ
ไม่จำกัดเวลาด้วยเธอเสาบังไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะอันนี้อ่ะเรามาดูกันอันนี้เป็นน่องใหญ่นะเธอ น่องใหญ่คือแบบ ไม่อั้นนะตักได้แบบเรื่อยๆห้าสิบเก้าบาทคือคุณแม่ขายก็คือเหมือนทำบุญเลยอ่ะอันนี้คือเป็นน่องเล็กนะเธอนี่ เราก็ตักแบบใครกินเยอะก็ตักเยอะเลยแต่ว่าขอให้ทานให้หมดแล้วกันนะคะเอ็น นี่อันนี้เป็นเอ็นเธอดึงๆเลยดูดิ นี่ใครที่เป็นสายชอบกินคอไก่นะคะเหมือนเอิร์ธอย่างนี้เอิร์ธชอบกินไหมคอไก่คอเป็ดอ๋อเอิร์ธชอบกินคอเป็ด ก็ตักได้เลยไม่อั้นนะแล้วอันนี้เป็นหนังไก่เธอ แล้วจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนหนูรีมามันน้อยกว่านี้นะแต่แม่เขาเติมตลอดเวลาเลย นี่ ตีนไก่จุกๆไม่อั้นจะตักเท่าไหร่ก็ได้ แล้วคือหอมมาถึงหอมทะลุแมสตอนนี้คือน้ำนึ่งของเขานะคะหอมทะลุแมสเลยอันนี้อะไรนะคะ ข้อมันเธอ ข้อก็คือนี่ส่วนมากเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวไก่จะชอบกินมากๆข้อเพราะมันจะอ่อนๆกรึบๆเธอต่อไปเลือดค่ะ นี่ เลือดก็มีกันแบบแล้วแต่จะกินเลยเธอปรุงสารพัดเลยใครชอบกินถั่วหนูเหลี่ยกินก๋วยเตี๋ยวไก่ชอบใส่ถั่วเยอะก็ใส่ได้เลยนะคะมีพริกมีอะไรต่างๆนี่พริกน้ำส้มให้ดู นี่พริกน้ำส้มร้านบุฟเฟ่ราคาประมาณนี้แล้วก็แบบตักได้ไม่อั้นขนาดนี้คือเจ้าของร้านคือต้องใจบุญมากแล้วก็แบบรู้เลยว่ากำไรไม่ได้เยอะแน่นอนอ่ะเธอนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมากินก็กินให้หมดเนาะแล้วก็ตักแต่พอดีก่อนนะเกิดไม่อิ่มเขาตักเพิ่มนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาตักตัดภาพไปหนูรีตักพูนพูนช่วยเลย <laughs> ใครชอบกินถั่วงอกเยอะๆก็จัดไปเลยค่ะนะคะ นี่โหระพงโหระพานะคะนี่ไม่เอาอะไรมาเติมไม่แน่ใจโอเคเดี๋ยวเราไปไปตักไก่กันเธอ เธอหนูหรี่มาตอนประมาณแบบ เที่ยงบ่ายโมงนะคะคนเยอะมาก แล้วคือน่ารักมากคือการมีการต่อแถวตักใครจะกินอะไรก็ตักตักตักเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเธอ ได้ค่ะนี่น้ำซุปคือสีข้นจัดจ้านมาก หอมมาก
แถวบ้านแฟนก็ได้ ถ้าเส้นหมดก็ต้องเพิ่มอีกห้าเก้า
เอาเหรอ
บุฟเฟ่ต์ให้พวก
ร้านนี้เนี่ยความปังคือถ้าหมดเราเอาถ้วยเดิมกลับมาเติมเส้นได้แล้วก็เติมไก่ได้เหมือนเดิมนะเธอคือบางร้านน่ะถ้าเกิดว่าจะเติมเส้นก็เพิ่มอีกห้าเก้าอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยเราเติมได้เลยเธอมาเริ่มตักกันเลยค่ะน่องใหญ่ก่อนเลยเธอ น่องใหญ่จริงอะไรจริงดู วางไปเลยหนึ่งได้ค่ะแม่เดี๋ยววางไว้ก่อนนะ อันนี้เส้นอะไรอ่ะอันนี้ของเอิร์ธนี่
บะหมี่ค่ะ
พี่ตักไว้แล้วไม่เป็นไรอันนี้ให้เอิร์ธตักเลย ลงไปจ้านี่น่องเล็กใครจะเอาบ้างเอาขอสักหนึ่ง สักหนึ่งก่อนนี่ เขามีมาให้แล้วเราก็เติมไปเลยนะคะเอาแต่พอดีก่อนต่อไป อันนี้น่ากินมากเธอเป็นเอ็นมันกรึบๆเนาะ กรึบๆหนึบๆนี่เอาไปเลย ประมาณนึงก่อนเธอเดี๋ยวเราค่อยมาต่ออะไรเราไม่กินเราก็เว้นไว้หน่อยก็ได้นะคะหนังประมาณนี้ก่อนนะคะนี่ต้องจัด สักสามตีนไปเลยเธอเธอ แค่นี้ก็คือคุ้มแล้วไหมห้าสิบเก้า สายชอบกินโค้อยู่แล้วแต่ว่าเอาประมาณนึงก่อน นะคะไม่หมดโดนปรับนะจ๊ะ ประมาณนี้เนาะเลือดใครกินเลือดบ้างหนูรีค่ะขอหนึ่งชิ้นแล้วกัน นี่เลือดนะคะ วางเลย โหแล้วมันไม่อั้นทุกอย่างเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาปรุงกันจ้ามา เราเป็นสายเผ็ดอยู่แล้วเธอชอบกินเผ็ดๆก็ขอปรุงตอนนี้หาบะหมี่ไม่เจอแล้วนะ ขออีก บอกแล้วว่าเป็นคนชอบกินเตี๋ยวไก่ที่ใส่ถั่วเยอะๆ อืมนี่ พริกล้วนๆเลย ราดลงไปเลยค่ะเธอน่ากินม้า โอเคน้ำปลาเดี๋ยวค่อยเติมไม่ค่อยกินเค็มเท่าไหร่หากใครชอบกินมะระเธอหนูหลีว่าหนูหลีถ้วยเดียวก็จอดแล้วอ่ะห้าเก้าอ่ะ แต่ถ้าใครเป็นคนกินเยอะก็คือจัดไปเลยสองสามถ้วยแต่ต้องกินให้หมดนะถั่วงอก <laughs> เยอะไปปะ โปะไปก่อนข้างๆเดี๋ยวค่อยไปเด็ด โอเคค่ะเดี๋ยวไปกินกันจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณหลุยเธอถูกมากห้าเก้ากินได้ไม่อั้นไม่ว่าอะไรก็ตามตักได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาด้วยปังมากไปค่ะแต่ตอนนี้หาเส้นไม่เจอแล้ว เราไก่มาเยอะมากแต่เราต้องกินให้หมดเธอ มีมะระนะคะเตี๋ยวไก่มะระก็ต้องมีมะระเธอคลุกไปเลย นี่ ห้าสิบเก้าบาท คือถ้วยเดียวก็คุ้มแล้วอะ หมายถึงว่าคนกินอะคุ้มแต่แม่ค้าน่าจะแบบกำไรนิดนึง นะคะ คือแบบเน้นแบบเหมือนได้ทำบุญนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะถือว่าแม่ค้าคือเจ้าของร้านคือน่ารักมากสำหรับราคานี้แล้วก็กติกากฎเกณฑ์ที่ไม่ได้เยอะไม่มีอะไรเลยไม่อั้นคือไม่อั้นจริงๆของจริงขอแค่กินให้หมดเท่านั้น ดู อืมขอเด็ดผักลงหน่อยน้ำน้ำไม่ได้ฟรีนะน้ำต้องแบบสั่งแยกนะคะเริ่มจากนี้ก่อนเลยเธอน่องใหญ่ของเขาเธอแล้วดูแบบนี้ ขอตรงนี้ก่อนเลยนี่ มา อืม นุ่มมากเปื่อยมาก แต่มันเปื่อยแบบไม่ได้เละไปเลยเปื่อยแบบพอได้เคี้ยวอ่ะนี่ อืมรู้ นุ่มมาก เธอ นี่ คือมัน คือมันรุดแบบนี้เลยเธอ นี่ เดี๋ยวต้องพาที่บ้านมากินแล้วคุ้มมาก ห้าสิบเก้าบาท อันนี้น่ากินมากที่สุดเลย อืม เข้าใจแล้วทำไมรีวิวเยอะมากร้านเขามีคุณภาพจริง แล้วไก่แบบเป็นไก่แบบไม่เหม็นอะบางคือบางทีเรากินไก่เรารู้ไงว่าไก่สดไม่สดอันนี้สดเลย อืมร่อยเธอเอากับเส้นหน่อยเธอนี่ อืม มา อืม เส้นก็ลวกดีมาก นุ่มมากเธอ คือราคานี้ไม่รู้จะติอะไรแล้ว ราคานี้คุณภาพนี้ เส้นก็คือแบบดูดิ เด้งๆเลยอ่ะ อืม ตัวนี้รำคาญผมมากแป๊บนึงที่คาดผมพร้อมนะคะนี่น้ำซุปค่ะที่เราปรุงมาเผ็ดๆเลยมา อ่า ปรุงพอดีมากคือน้ำซุปเขามีความหวานอยู่แล้วนะเธอ หวานหวานหอมๆอยู่แล้วหอมแบบ ยาจีนอะไรหน่อยๆอืม น่องเล็ก อืม อืมเฮ้ย หลุดออกมาอ่ะ อืม อืม เขาตุ๋นเปื่อยดี เปื่อยคือแบบมันหลุดออกมาง่ายแต่ว่ามันยังมี texture ให้เราเคี้ยวได้อยู่เธอมันไม่ได้ละลายหายไปเลย อืม ต้องพกทิชชู่มาด้วยนะคอ คือที่สุดเธอมา อืม ปุ๊บหมา ตีนจ้าปลดตีนเลย อืม อืม ดีอ่ะ คือร้านเขาน่ารักมากเลยห้าสิบเก้าบาทอ่ะเธอจริงๆอ่ะ เจ็ดสิบเก้าก็ยังได้อ่ะเนาะ ร้อยนึงก็ยังได้อ่ะ ถ้วยหนึ่งเวลาเรากินร้านทั่วไปอ่ะ สี่สิบห้าสิบไปแล้วถ้วยหนึ่งแล้วไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคราวนี้เราตักได้กี่ถ้วยก็ได้แต่เอาจริงถ้วยเดียวก็อิ่มแล้วคือมันบุฟเฟ่จริงๆบุฟเฟ่แบบไม่มีข้อจำกัดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องเวลาไม่จำกัดอะไรอะไรเลยเธอ บางร้านคืออาจจะได้แค่น่องเดียวแต่ร้านนี้เนี่ย กี่น่องก็ได้แล้วแต่เราจะกินแล้วแต่เราไหวแล้วรสชาติไม่ใช่ว่าแบบไก่กาลาเล่นะเธอ รสชาติคือแบบอร่อยเลยอ่ะ อืม
ลองกิน
คือถ้าราคานี้แต่รสชาติแบบธรรมดาทั่วไปอ่ะก็คือโอเคแล้ว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวไก่มันจะก็ไม่ได้จะวิเศษวิโสอะไรเธอมันคือก๋วยเตี๋ยวไก่แต่เขาทำแบบถึงดีอ่ะน้ำทรงน้ำซุปอะไรอ่ะ อืมอืม มันอยู่ที่เราปรุงด้วย แต่พื้นฐานเขาว่าดีนี่อะไรนะเขาเรียก นี่จ้ะ หัวไชเท้าค่ะ อืม ไหนเอ็นที่มันกรุบๆแล้วอ่ะเนี่ย อันนี้เอ็นมันเธอ อืม อืม เอ็นดีมากเลยอ่ะอยากกินอีกมีความคล้ายๆเยลลี่แล้วก็มีความหนึบๆหนังก็คือนุ่มมากอันนี้หนังนะคะนี่ นี่เดี๋ยวเราปรุงแพทกับหนังดีเลยเธอ อืม ใครเป็นสายชอบกินเลือดนะคะ จัดเลย อืม คือพอเริ่มแบบก้นหม้อแล้วก็เติมเติมเติมอีก อืมแต่ถ้าเกิดคนกินเยอะอ่ะอีกถ้วยก็ได้สองถ้วยกำลังดีแต่เราตักเยอะแล้วไง โอเคเราตั้งกล้องกินให้น้องเอิร์ธกินบ้าง อันนี้ถ้วยแรกยังไม่หมดเลยเธอ นี่ นี่กินไปครึ่งนึงแล้วนะ ห้าสิบเก้าบาท ตัวกินไก่เลยแหละ <laughs> เธอดูหาเส้นไม่เจอนี่ เธออันนี้โอ้ยโอเคกินเลยจ้าคือรสชาติแบบนี้ กับราคาเนี้ย ไม่รู้หาที่ไหนได้แล้วเธอหรือว่าใครมีร้านไหนที่ราคาถูกกว่านี้แนะนำมา มีร้านไหนให้ถูกกว่าห้าสิบเก้าบาทแนะนำมาแล้วก็ได้เยอะได้ขนาดดินทุกอย่างแบบไม่อั้นเส้นไม่อั้นทุกอย่างไม่อั้นไม่จำกัดเวลาใครให้ได้เยอะกว่านี้คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะไปเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนไปเลย ร้านนี้คืออวยทุกอย่างเลยบอกเลยบอกตามตรงว่าอวยทุกอย่างเพราะว่า ไม่รู้จะติอะไรเธอราคาแค่นี้เขาขายอะ นั่งแดงๆเลย ร้อนหรอ เดี๋ยวอาจจะไปเอาเอ็นเพิ่มอีกหน่อยแต่จะบอกไว้ก่อนนะว่าตีนเขาไม่ได้แบบละลายในปากไปเลยเหมือนแบบร้านที่เรากินแบบสุรวงศ์อะไรเงี้ยตีนก็จะมีความแบบให้เรามีความได้แทะได้อะไรด้วย แล้วแต่คนชอบนะพวกข้อพวกเอ็นพวกน่องอ่ะหลุดออกมาเลยเธอหลุดออกมาจากกระดูกเลยแบบกินได้เรื่อยๆ เธอ เกลี้ยง ถ้วยแรกเกลี้ยงแล้วคือเอาจริงเธอถ้วยเดียวคืออิ่มมากแล้วแต่ว่าเราติดใจอะไรรู้ไหมเราติดใจเอ็นเอ็นเต้แม่แม่มาชื่อเอ็นเต้ไหมคะ ติดใจเอ็นเต้ติดใจหนังติดใจข้อ เดี๋ยวขอไปเติมพวกนี้อีกหน่อยนะคะไปแล้วก็แอบเอาแบบน่องเล็กด้วยอีกหนึ่ง อันเนี้ย ขายดีมากแล้วอร่อยจริงมันแบบ หนึบหนึบกรุบกรุบอ่ะขออีกหน่อย ขออีกหน่อย มันแซ่บแล้วก็อันนี้ด้วย จริงๆเติมเส้นเติมน้ำได้เหมือนเดิมนะเธอแต่ว่าน่าจะไม่ไหวแล้ว นี่ กินแบบแห้งเลยแล้วเปลี่ยนเส้นได้เปลี่ยนน้ำซุปได้หรือจะเอาแห้งก็ได้ได้หมดเลยเธอรวมของร้อยเธอแล้วดูดิมันหลุดง่ายมากดูดิ สุดๆไปเลยเธอ มาเอ็นตรงเอ็นเต้หนังเหนิงนี่ นุ่มมากถ้าใครนะครับเป็นสายชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่ในกรุงเทพอยู่แถวนี้ใกล้ๆแนะนำเลยว่า มา คุ้ม คุ้มเรามากแต่แม่ค้าน่าจะได้กำไรนิดหน่อยเพราะฉะนั้นตักมาแล้วกินให้หมดนะบุฟเฟ่ไม่อั้นจริงๆห้าสิบเก้าบาท ก็คือห้าสิบเก้าบาทห้าสิบเก้าบาทเลยไม่มีเพิ่มอะไรเลยนอกจากค่าน้ำที่หนูชอบมากคือเอ็นเต้ คือน่องทั้งน่องเล็กน่องใหญ่เลยนะที่แนะนำเนาะแล้วก็เป็นข้อ เอ็นพูดไปแล้วนะพวกเนี้ย คือต้องตักเลยเธอตีนไก่อะส่วนส่วนตัวหนูดีจะชอบกินตีนไก่ที่แบบเปื่อยมากๆที่แบบว่าพุดแล้วก็หลุดออกมาเลยแต่ร้านนี้มันมีความแบบต้องแบบแทะต้องอะไรนานหน่อยเธอขี้เกียจนะเรากินอันนี้ดีกว่าส่วนน้ำซุปอะไรก็คือทั่วไปปกตินะคะอยู่ที่เราปรุงด้วยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หนูดีขอตัวกินให้หมดก่อนแล้วก็ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วว่าใครที่มีงบในการส่งดงส่งดาวก็สามารถส่งได้ด้วยต้องขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใคร ที่ชอบกินแกงใต้ อยากทำแกงใต้กินเองไม่อยากแบบไปร้านแกงใต้แบบหาร้านแกงใต้วุ่นวายนะคะ ก็สั่งได้เลย เครื่องแกงใต้ยายหนูรีนะคะ ก็คือของหนูรีเองนะคะใต้แท้แน่นอนร้อยแน่นอนแกงส้มไตปลากะปิเอ้ยคั่วกลิ้ง น้ำยาปูต่างๆทำได้หมดเลยนะคะ แกงกีคั่วกลิ้งกระดูกหมูต่างๆทำได้หมดเลยแกงใต้ที่คนเคยกินทำได้หมดเลยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยสั่งได้เลยเครื่องแกงใต้ยายหนูรีตรงนี้เลยที่เพจนี้เลย หรือว่าไลน์แล้วก็เบอร์โทรตามนี้ได้นะคะโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย รี
หนูรี่หนูรี่หนูรี่ ร้อยร้อยเวอร์